อ่า
เราต้องได้สคริปต์อ่ะ
อ่า นี่ครับผักสลัด มีจื่อพันธุ์ก่อนนี่เว้ย
บ่มีจ้ะ
พันธุ์จื่อมัน สลัดอย่างเดียวเนาะ
สลัดอย่างเดียวนี่
โอ้โหนี่บานได้ประมาณสัก หนึ่งเดือน หนึ่งเดือนนะ
หนึ่งเดือน
ประมาณหนึ่งเดือนตอนนี้จะแยกปลูกครับ ถ้าแยกปลูกมันจะใหญ่กว่านี้ฮะ โอ้โหเขียวปึ๊ดเลย อันนี้เป็น มะเขือนะครับ โอ้โห จะทำการแยกอีกครั้งหนึ่งครับมะเขือมันเยอะเกินฮะ ถ้านับนับนับนี่เป็นประมาณหนึ่งร้อยต้นครับ
เป็นเหรอมีใครถุงหรอ
อ่ะเดี๋ยวไปดูวิธีการปลูกดีกว่าครับ ที่ทำแปลงไว้นะครับ นี่ฮะ แปลงของเราดูครับใช้ขอนไม้ครับ อันนี้ไม่ได้ตัดไม้ทำลายป่านะครับมันล้มเองนะครับ มันล้มเองตามธรรมชาติอันนี้คือ ผักบุ้งครับ ผักบุ้ง กวางตุ้งนะครับ จากกวางตุ้ง อันนี้เป็นสลัดครับปลูกอย่างนี้ฮะ นี่ฮะ ใช้ไม้แย่ลงไปก่อนครับแล้วก็ปลูกเป็นแถวเป็นแนว นี่ฮะ ปลูกไม่ยากนะครับ สูตรปุ๋ยนะครับนี่ครับถ้า ใครดู ผักบุ้งนี่คือใช้สูตรอะไรนะครับ
ปุ๋ย
อ่า
สิบหก
สิบหกสิบหก
สิบหกสิบหก
อ่าสิบหกล้วนนะครับมันจะเขียวปึ๊ดแบบนี้เลยครับใบนะฮะ ผักบุ้งนะครับ ใครอยากได้สูตรปุ๋ยอ่า ตอนมันขึ้นประมาณสักหนึ่งฝ่ามือนะครับแล้วก็ หว่านปุ๋ยเม็ดตัวนี้ไปนะครับสิบหกสิบหกนะครับ ใบก็จะเขียวสวยงามแบบนี้ฮะ ที่สำคัญต้องให้น้ำด้วยครับ อ่านี่ครับสลัดครับ จากนี้จะเป็นดินก็จะใช้เป็นดิน อ่า
ใบไม้แห้ง
หน้าดิน นะครับ เป็นหน้าดิน โอ้นี่ฮะ เดี๋ยวลองมาดูอีกสักหนึ่งอาทิตย์นี่ผมว่า โตแน่นอนครับ ไปลองดูนะครับปุ๋ยสิบหก สิบหก สิบหกนะครับอันนี้ไม่ได้ ราคา ไม่ได้โฆษณาให้ปุ๋ยยี่ห้อไหนนะครับแต่ว่า เอาเป็นว่าสิบหก สิบหกแล้วกันครับ ดูครับ เขียวสวยเลยครับ โอเคครับผม